แขนขาภาษาเดนมาร์กเลมาเดนสกมือฮอนเท้าฟุตตาโอ้ยจมู นิ้วปามันลิ้นจุ้งหูอือผมหูเว Øjenbryn. Kang. Hæ. Hey. Gam. Kin. Kor. Hals. kæn Arm. Like. สกุลละนิ้วฟังก์ขาปีซนเฮลข้อมือฮันล์ข้อสอบ Albu. Nivbåg. Tommelfinger. Læb. Nejl. Kunta. Øjenvipper. Tong. Buhule. Naok, Brust, Lang, Rück, Hang, Hale. Notklaus, Skeg, Pfan, Chen. ริมฝีปากเล็บหน้าผากเพอย่าลืมกดติดตามช่องของเราลมกอเย่กอาล